ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับงูกัด ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน งูถือเป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ โดยเฉพาะบรรดางูที่มีพิษทั้งหลาย ที่ควรอยู่ให้ห่างเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากคุณโดนงูที่มีพิษร้ายแรงกัดขึ้นมาแล้วก็ ชีวิตคุณอาจจบสิ้นภายในไม่กี่นาทีก็เป็นได้ วันนี้ทางช่อง The Story จึงขอถือโอกาสนำข้อเท็จจริงเกี่ยวกับงูกัด มาบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้มากขึ้น ใครที่ชอบงูหรือไม่ชอบงูควรฟังเอาไว้ เพราะจะทำให้คุณมีความรู้เกี่ยวกับงูกัดมากขึ้นแน่นอน หนึ่ง พิษงูที่มีอยู่ในไทยถูกแบ่งเป็นสามประเภทคือ พิษต่อระบบประสาท พิษต่อระบบเลือด และพิษต่อกล้ามเนื้อ โดยพิษของงูเห่าถูกจัดเป็นพิษต่อระบบประสาท สอง วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกงูกัดคือ หาไม้ดามไว้หลวมๆ เพื่อให้อวัยวะส่วนนั้นไม่ขยับเขยื้อนก็พอ และรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด สาม การใช้ผ้าหรือเชือกมัดเหนือปากแผล เพื่อไม่ให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจ มีแต่ในละครเท่านั้น เพราะการรัดแผลที่แน่นเกินไป เลือดไปเลี้ยงอวัยวะไม่ทัน อาจทำให้เนื้อส่วนนั้นตายได้ สี่ การกรีดปากแผลเอาปากดูดพิษออก จะทำให้แผลติดเชื้อโรคจากปาก หรือการเอาไฟเผา ก็ยิ่งทำให้เนื้อตายมากขึ้นเช่นกัน ห้า งูส่วนใหญ่บนโลกที่กัดคน เป็นงูที่ไม่มีพิษ มีงูกว่า สามพัน ชนิดที่ถูกพบบนโลก แต่มีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ หก งูมีอยู่ทุกทวีปทั่วโลก ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา เจ็ด อินเดียเป็นประเทศที่มีคนถูกงูกัดมากที่สุด โดยในแต่ละปีมีคนกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน คนที่ถูกงูกัด และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนที่เสียชีวิต แปด เฉลี่ยแล้วมีชาวเอเชียที่โดนงูกัดราว สองแสน ถึง หนึ่งล้านคนต่อปี และมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน เก้า ในออสเตรเลียมีรายงานการถูกแมงมุมกัด และโดนพิษแมงกระพรุนมากกว่างูกัด และด้วยความทั่วถึงของวัคซีน ทำให้ผู้คนที่ถูกกัดในเคสรุนแรงราว สองร้อย เคส ได้รับวัคซีนได้ทันท่วงที และมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพียง สองถึงสี่ คนต่อปีเท่านั้น สิบ ตามสถิติแล้ว มีคนถูกงูกัดในช่วงฤดูร้อนมากที่สุด สิบเอ็ด เหยื่อที่ถูกงูกัดส่วนมากเป็นผู้ชายอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปี แต่คนที่เสียชีวิตส่วนมากเป็นเด็กและคนแก่ สิบสอง Black Mamba คืองูที่ถูกขนานนามว่าอันตรายที่สุดในโลก เพราะมันคือหนึ่งในงูที่ก้าวร้าวที่สุด เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด และพิษของมันจากการกัดเพียงหนึ่งครั้ง สามารถฆ่าคนได้ถึง สิบถึงยี่สิบห้า คน และมันยังเป็นงูที่มีสถิติการถูกกัดแล้วเสียชีวิตสูงที่สุด ในทุกประเทศที่มันอาศัยอยู่อีกด้วย สิบสาม ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีพื้นที่งูอาศัยมากที่สุดบนโลก สิบสี่ ประเทศบังกลาเทศคือประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุดจากการถูกงูกัด โดยมีคนถูกงูกัดราว แปดพัน คนต่อปี และมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้า งูทะเล ส่วนมากพบในมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน แต่ไม่พบในมหาสมุทรแอตแลนติก แคริบเบียน เมดิเตอร์เรเนียน และทะเลแดง สิบหก คนที่ถูกงูทะเลกัดส่วนมาก คือชาวประมงที่กำลังพยายามนำมันออกมาจากอวน โดยมีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนในแต่ละปี สิบเจ็ด งูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกคือ งูทะเล Belcher Sea Snake พิษของมันเพียงไม่กี่มิลลิกรัม สามารถฆ่ามนุษย์ได้มากถึง หนึ่งพัน คน สิบแปด ในทวีปอเมริกาเหนือ มีคนตายจากการถูกงูกัดเพียง ห้าถึงเจ็ด คนต่อปีเท่านั้น สิบเก้า ในประเทศไนจีเรีย ในจำนวนประชากรแสนคน จะมีคนถูกงูกัดตายถึง สิบสี่ คน ยี่สิบ ห้า อันดับประเทศที่มีคนถูกกัดมากที่สุดต่อปี ได้แก่ อินเดีย แปดหมื่นหนึ่งพัน คน ศรีลังกา สามหมื่นสามพัน คน เวียดนาม สามหมื่น คน บราซิล สามหมื่น คน และเม็กซิโก สองหมื่นแปดพัน คน